ว่าแอลทำการเขียน แอลทำการจูนจิตนั่นคือการทำสมาธิ แอลพูดกับตัวเองพูดแบบเนี้ยพูดพูดคุย แล้วแอลก็ใช้การจินตนาการแล้วก็ ทุกอย่างที่แอลมีทั้งหมดแอลใช้ acting รวม แล้วก็ การพูดกับตัวเองก็เรียกอะไรภาษาอังกฤษ self talk พูดกับตัวเอง ทั้งหมดนี่รวมไปถึงการอ่านการ ทั้งหมดเลยที่เราที่เรามีหูเรามีตาไว้ดูเรามีหูไว้ฟัง เรามีปากไว้พูด เราใช้ทั้งหมดที่เรามี เรามีมือไว้เขียน เรามีสมองไว้จินตนาการ ยั่งทั้งหมดให้ได้ ฝึกฝน เพราะว่าหลักฐานวันนี้เป็นหลักฐานที่เหมือนกับเป็นชีวิตใหม่ของของลูกเป็นชีวิตใหม่ เอ่อของของแอลด้วย แล้วก็ต้องบอกว่า มันคือ เหมือนเรารู้ว่าเราคือเรือเราเราคือคนพายเรือเนาะ เราคือเรือจ้างคำว่าครูมันก็คือเรือจ้างแม้ว่าเป็น ทรงลูกทรงบุตรก็คือการดูแลตั้งแต่เขา ปฏิสนธิจนเขา คลอดจนเขาใช้สภาวะชีวิต แม้เราจะรู้ว่าเรนใครเป็นเลนใครทุกชีวิตมีรหัสแต่ทว่า เมื่อเราใช่และเราเข้าถึงและเราหลงรู้และมันเป็นปักดอกจันปัก ปักหมุดไว้ว่าใช่ไรกับทุกเรื่องนั่น แล้วต้อง สรุป วันนี้ในส่วนของครอบครัวนิดนึงในเกี่ยวกับบุตร มุ่งประเด็นไปที่บุตร เพราะว่า เอล มหัศจรรย์กับสิ่งนี้แล้วก็ขอบคุณกับสิ่งนี้แล้วก็รู้สึก ว่าได้อะไรจากกฎแรงดึงดูด เรื่อยๆในหลักฐานเกิดขึ้นกับตัวเองสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องมาตลอดเวลาทุก แทบจะทุกวัน แทบจะทุกวัน และในทุกการทุกวันของแอลเนี่ยมันก็คือการ up level ของตัวแอลเอง up สภาวะจิต up up สติปัญญา up ความรอบรู้วิวัฒนาการในแปดด่านที่แอลบอกมาทั้งหมดพอมัน แอล แอลไม่พูดไม่ได้นะกับการที่ว่าต้องฝึกฝนอย่าเชื่อที่แอลบอกแอลไม่เคยพูดเลยแอลหญิงแอลท้าทายอำนาจโดยซ้ำท้าทายในที่นี้หมายถึงแอลต้องการท้าทายเพื่อที่จะให้ ดวงทุกดวงจิตทุกดวงพี่ๆทุกคนที่ได้ติดตามแอลไม่ว่าคุณจะเป็นใครอายุเท่าไรแอลก็เรียกพี่หมดเนาะ แอลอยากให้ ทุกดวงจิตมีประสบการณ์หลักฐานเพราะหลักฐานมันทำให้เราไปต่อได้ยาวๆโดยที่ไม่ไม่หยุดยั้ง และหลักฐานมันทำให้เรา เชื่ออย่างหมดจิตหมดใจอย่างศรัทธาแรงกล้าแล้วมันมีพลังมหัศจรรย์อยู่ในนี้ แอลพูดบ่อยไอ้คำว่ามหัศจรรย์อ่ะเพราะแอลมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แอลเจอแม้แต่วันเนี้ยเหตุการณ์ของชีวิตแอลวันเนี้ยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ซึ่งแอลไม่เคยทำมาก่อนแล้ว ก็ไม่ได้ คาดหวังไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นและมันจะเป็นไปตามวาระ แต่แอลรู้ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั่น ทุกๆสถานการณ์ทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตของแอลไม่ว่าจะเป็นผู้คนก็ดีผู้ชีวิตก็ดี การงานการเงินก็ดีครอบครอบครัวก็ดีครูบาอาจารย์ที่ใช่ก็ดีกัลยาณมิตรที่ใช่แม้แต่ บุคคล ที่จะมาเป็น อยู่เป็นศิษย์ ศิษย์แท้ศิษย์ดังเดิมศิษย์เริ่มต้นหรือแม้แต่ เขาคือเจ้าของของ เขาคือเจ้าของของ คอร์สเรียนที่แอลได้เปิดซึ่งเป็นคอร์สคอร์สเดียวแล้วแอลก็ตั้งจิตตั้งใจจะให้นั่นเป็นคอร์สเดียวของชีวิตที่ ถามว่ามันแตกใหญ่ได้ไหม สำหรับแอลแอลไม่แตก เพราะว่าแอลถือว่า เหมือนเราเรียนอะเมื่อเราเมื่อไรที่เราก้าวสู่โรงเรียน เหมือนเราขึ้นเรือ เมื่อเราคลอดออกมาแล้วเราเราเราเดินได้เราเดินเราจะคลานเราจะไม่ลืมตาและเราลืมตา และเราเดินได้และเราเข้าสู่อนุบาลแล้วเนี่ยเรากระโดดลงเรือไปแล้วเนี่ยขาก้าวหนึ่งเราก้าวลงเรือก้าวที่สองไม่ก้าวลงเรือไปแล้วเนี่ย มันคือความท้าทาย มันคือสิ่งที่เราต้องล้อมรวมและปรุงแต่งชีวิตคือระหว่างทางนะ